สวัสดีค่ะ จาก Handmade by คุณยายนะคะ วันนี้เรามาเปลี่ยนผ้าคลุมไหล่นะคะ ให้เป็นเสื้อคอปาดแล้วก็มีปีกใส่สบายๆนะคะ วันนี้เสื้อตัวนี้นะคะไซส์ 38-40 ค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ผ้าคลุมไหล่นะคะ ที่มีขนาดความกว้างที่ 90 เซนนะ แล้วก็ความยาว 170 เซน แล้วเราพับครึ่งตามของด้านความยาวนะคะ ให้เท่าเสมอกัน แล้วก็จะมีความเหลือความยาวที่ 85 เซนค่ะ ให้วางสันทบเนี่ยอยู่ด้านบนนะคะ ต่อไปเราก็จะพับด้านความกว้างนะคะ เข้ามานะคะ ก็จะเหลือความกว้างอยู่ที่ 45 เซน โดยให้สันทบทางของความกว้างเนี่ยอยู่ทางด้านตัวเรานะคะ ตอนนี้เราก็มาทำสร้างคอก่อนนะคะ คือคอเนี่ยเราจะเอาความกว้างจากสันทบไปเนี่ย 13 เซน แล้วก็ลึกนะคะ คอหน้าเนี่ยลึก 3 เซน และคอหลังเนี่ยแค่ 2 เซนนะ ทำอันนี้ไม่ต้องเผื่อเย็บนะคะ วัดตามนี้แล้วก็ตัดตามที่เราวัดไว้เลย เพราะเราเย็บเข้าไปพับเข้าไปข้างในค่ะ ถ้ามีไม้บรรทัดโค้งก็ใช้บรรทัดโค้งวาดก็จะสะดวกหน่อยได้คอออกมาสวยงามนะคะ เมื่อวาดคอเสร็จแล้วเราไปดูความกว้างเพื่อหาความกว้างของไหล่นะคะ เสื้อตัวนี้นะคะกว้างเนี่ยไหล่อยู่ที่ 28 เซน ได้แสดงวิธีคำนวณไว้ให้แล้วนะคะ เมื่อได้ความกว้างของไหล่แล้วเนี่ยนะคะ ก็เราจะวาดจากจุดคอไปที่ปลายไหล่นะให้โค้งนิดๆนะคะ โดยลดไหล่ลงไปเนี่ย 1.5 เซนติเมตร แล้วใช้บรรทัดโค้งวาดเลยค่ะ จะสะดวกมากนะคะ ถ้ามีไม้บรรทัดโค้ง แล้ววาดให้เลยไปถึงปลายแขนเลยนะคะ แล้วไปเย็บนะคะ ตามที่เรารอยวาดไว้เพื่อให้เรารู้ว่าไอ้ตรงนี้เป็นรอยต่อของบ่านะคะ จะได้รู้ว่าบ่าหน้าบ่าหลังอยู่ด้านไหนนะคะ ค่ะ เราก็มาตัดนะคะ มาตัดคอนะคะ อันนี้เราจะตัดคอหลังก่อนนะคะ เมื่อตัดคอหลังเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคลี่เอาผ้าออกมานะคะ แล้วเราถึงจะไปตัดคอหน้าค่ะ นะ แล้วเอาชิ้นหลังออกไปก่อนนะคะ ชิ้นคอหลังไปก่อน แล้วก็เราก็พับแบบนี้นะคะ เนี่ยตรงรอยพับตรงนี้นะคะ เพื่อจะทำคอหน้าค่ะ ก่อนจะตัดคอหน้านะคะ เราต้องวางผ้าให้เสมอกันก่อนนะคะ ว่ารอยต่อของบ่านี่ตรงไหนนะคะ แล้วก็พับให้ดี แล้วก็เราก็ตัดตามที่เราวาดไว้นะคะ ว่าความลึกของคอหน้าเนี่ยอยู่ตรงตามเส้นที่เราวาดไว้ ผ้าคลุมไหล่นะคะ อันนี้จะลื่นนะคะ ต้องค่อยๆทำนะคะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดย้ำดีๆค่ะ ไม่งั้นทุกอย่างมันจะเลื่อนไปหมดนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์กับท่านอื่นๆนะคะ และเป็นกำลังใจกับช่อง Handmade by คุณยายด้วยค่ะ จะได้หาคลิป วิธีทำมาให้ชมกันนะคะ ในรูปแบบชุดต่างๆนะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ เราไปใช้จักรแซกริมผ้านะคะ เพื่อป้องกันการลุ่ยนะคะ พอตัดเสร็จแล้วนะคะ เราจะเห็นนะคะ คอหน้าเนี่ยจะต่ำกว่าคอหลังนะคะ ก็ไปเย็บนะคะ ริมแล้วก็เย็บบ่าทั้งสองข้างค่ะ เวลาเย็บเนี่ยเราจะเอาผ้าด้านถูกไว้ด้านในค่ะนะคะ แล้วในนี้เราจะให้ดูว่าเรากำลังจะแซกคอ ริมคอเสื้อ นะคะ กันหลุดลุ่ยค่ะ เมื่อ แซกริมผ้า เสร็จเราก็มาพับเป็นขอบเล็กๆนะคะ แล้วเย็บซ้ำอีกทีนะคะ เป็นการพับเข้าออกมาด้านนอกนะคะ พับหันออกด้านถูกค่ะ เมื่อเราเย็บคอเสร็จแล้วเรามาเย็บด้านข้างค่ะ เสื้อทรงนี้นะคะ เวลาเย็บด้านข้างเนี่ยเราจะกลับเอาด้านถูกออกค่ะ แล้วก็เดินตะเข็บข้างนะคะ จากที่เราทำไว้ว่าเราก็มาดูนะคะว่าเราจะไหล่กว้างเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราเมื่อกลับตะเข็บแล้วเราก็เอาเข็มหมุดตรึงผ้าให้อยู่กับที่ก่อนค่ะ แล้วเราจะเริ่มจุดบ่าที่จุดที่ 28 เซนนะคะ แล้ววัดลงมานะคะ คือจากบ่าลงมานะคะ มาที่เอวเนี่ยอยู่ที่ 38 เซน แล้วก็ วัดจากบ่าลงไป จากเอวลงไปอีกนะคะ คือวัดให้ตั้งฉากนะคะ แล้วก็ ลงไปอีก 10 เซน นั่นคือเป็นตะโพกบนค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยนะ เราก็วัดจากจุด 28 เซนลงมานะคะ เพื่อ หาความกว้างของแขนนะคะ ตอนนี้อันนี้เราวัดลงมา 21 เซนนี้เป็นจุดมาร์คที่ความกว้างของแขน แล้วเราจะเย็บจากจุดความกว้างของแขนลงไปนะคะ ไปที่ตะโพกบน นะ แล้วก็ตีเส้นไว้เพื่อเป็นแนวให้เราเย็บค่ะ แล้วเราจะปล่อยชายเสื้อไว้นะคะ ไม่เย็บค่ะ ตรงนี้เราเย็บมาแค่ตะโพกบนเท่านั้นนะคะ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็จะได้เสื้อใส่สบายๆคอปาดนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ